สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีพระเล็กๆน้อยๆมาพวกพี่ได้ดูได้ชมกันเลยนะคะ ไม่รอช้าเลยนะคะ มาดูที่รายการแรกกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการแรกเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ พี่ๆมวลสารแน่นๆเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะให้ดูชัดๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้หนูไม่ได้ส่องกล้องให้ดูนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมทักมาที่ไลน์ได้เลยนะคะ พี่ๆเดี๋ยวหนูจะทิ้งไลน์ไว้ใต้เมนต์นะคะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆนี่เลยค่ะ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะอ่ะต่อมาไปรายการที่สองกันเลยนะคะ พี่ๆมารายการที่สองกันเลยนะคะ รายการที่สองจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงนะคะ พี่ๆค่ะ องค์นี้มีไข่ขึ้นเต็มเม็ดๆนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าหนูพูดผิดพูดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ พี่ๆสวยงามมากเลยนะคะ พี่ๆค่ะนี่เลยค่ะ ให้ดูชัดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยเก่ามากเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมทักมาดูที่ไลน์ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะพี่ๆนี่ค่ะ ต่อไปมารายการที่สามกันเลยนะคะพี่ๆรายการที่สามนะคะพี่ๆรายการที่สามเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆค่ะ เนื้อทองแดงนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะต่อไปมารายการที่สี่กันเลยนะคะพี่ๆรายการที่สี่เป็นเหรียญกรมพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะคะพี่ๆเป็นห่วงเชื่อมนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้หนูอาจจะพูดเร็วหน่อยนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูมุมข้างๆนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ จะเป็นห่วงเชื่อมแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ เก่าสวยมากเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่ห้ากันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าเป็น หลวงพ่อเดิมพิมพ์คอตึงนะคะพี่ๆเนื้อทองผสมนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ ให้ดูชัดๆช้าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ใครสนใจองค์ไหนอยากดูองค์ไหนเพิ่มเติมทักมาที่ไลน์หนูได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆอ่ะ ต่อไปมารายการที่หกกันเลยนะคะ รายการที่หกนะคะพี่ๆรายการที่หกเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้ออันปาก้านะคะถ้าหนูพูดผิดยังไงต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ข้างหลังจะเป็น หลังหนุมานนะคะพี่ๆค่ะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะนี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสวยงามมากค่ะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆค่ะ เก่ามากเลยนะคะพี่ๆอ่ะ ต่อไปมารายการที่เจ็ดกันเลยนะคะพี่ๆ รายการที่เจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆค่ะเนื้อทองแดงนะคะปีสองห้าหนึ่งหกนะคะพี่ๆเก่ามากเลยนะคะนี่เลยค่ะ นี่นะคะ เก่ามากเลยนะคะพี่ๆค่ะ ให้ดูชัดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ต่อไปมารายการที่แปดกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่แปดนะคะพี่ๆรายการที่แปด เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้สภาพช้ำๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะคลาสสิกมากเลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้จะเป็นข้างๆนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆค่ะ เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปมารายการที่เก้ากันเลยนะคะพี่ๆ รายการที่เก้าเป็นหลวงพ่อทบนะคะ หล่อโบราณเนื้อทองผสมนะคะ องค์นี้มีเนื้อเขียวๆตามซอกเนื้อมันๆเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆค่ะ ให้ดูชัดๆแบบนี้เลยนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะใครชอบองค์ไหนทักมาหาหนูได้ที่ไลน์เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูชัดๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะต่อไปมารายการที่สิบกันเลยนะคะ รายการที่สิบนะคะพี่ๆ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์เต่ารีดนะคะ เนื้อทองแดงนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ ให้ดูชัดๆช้าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ให้ดูชัดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ต่อไปมารายการที่สิบเอ็ดกันเลยนะคะพี่ๆ วันนี้หนูจะไปเร็วหน่อยนะคะ มารายการที่สิบเอ็ดกันเลยนะคะพี่ๆ รายการที่สิบเอ็ดเป็นผงสุพรรณเนื้อดินดำนะคะพี่ๆ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้มีรอยนิ้วมือด้วยนะคะพี่ๆ ให้ดูชัดๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะนี่เลยค่ะพี่ๆค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อแห้งๆ นี่เลยค่ะ ต่อไปมารายการที่สิบสองกันเลยนะคะพี่ๆ มารายการที่สิบสองกันเลยนะคะพี่ๆรายการที่สิบสองเป็นพระปิดตายานยุ่งนะคะ เป็นเนื้อสำริดนะคะพี่ๆองค์นี้ไม่ทราบที่นะคะพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้หนูไม่ทราบที่นะคะพี่ๆค่ะ เก่าๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบองค์ไหนอยากดูองค์ไหนเพิ่มเติม ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ หนูได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่สิบสามกันเลยนะคะ มารายการที่สิบสามกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบสามเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ พิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะคะ พร้อมกรอบเหลืองเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ ดูกันเอาเลยนะคะพี่ๆค่ะว่าเก่าสวยแค่ไหน นี่นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปมารายการที่สิบสี่กันเลยนะคะพี่ๆ รายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆรายการที่สิบสี่เป็นหลวงพ่อกั่นนะคะ วัดพญาติเนื้อทองแดงนะคะ ถ้าหนูพูดผิดยังไงต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะพี่ๆ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ๆค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปมามาดูรายการสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะคะพี่ๆค่ะ มารายการที่สิบห้าของคลิปนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่สิบห้าเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้มีคราบเขียวๆเป็นบางจุดนะคะโดยรวมแล้วยังสวยยังใช้ได้นะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆ วันนี้ก็หมดคลิปเท่านี้นะคะพี่ๆค่ะถ้าใครสนใจองค์ไหนอยากดูองค์ไหนเพิ่มเติมทักมาที่ไลน์หนูได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง หนูแนะนำให้พี่ๆเพิ่มไลน์เป็น ไอ ดี ไลน์นะคะพี่ๆค่ะ ถ้าใครอยากโทรสายตรงโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ลาไปเท่านี้นะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะ